สวัสดีครับ มาสวนป่านะฮะ มาเอากล้วยแล้วนะ เฮ้ยกล้วยเราจะแก่ได้ที่แล้วนะอุ้ยหวีใหญ่ น่ากินมากเลยนะ เออ ก็น่าจะต้องตัดต้นโน้มลงมาเลยนะ เพราะต้นเขาสูง สูงอยู่เติบอยู่ สูงไปนู่นเลย ก็ต้องตัดอย่างนี้นะ ตัดให้เขา อันนั้นลงมานะเดี๋ยวทุกคนนะเออ ทำยังไงเนี่ย น่าจะแก่แล้วนะเออ ใหญ่ขนาดนี้ แก่แล้วเดี๋ยว ดูก่อนฮะ อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะแก่ไปนะ แก่แล้วมั้ง นี่ก็ก็ตัดยังไม่แก่ขนาดนี้นะโอเค เอาละ เดี๋ยวค่อย ทิ้งตัวละ ก็ทึก เบาๆโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดีฮะ ดีฮะที่มีตัวนี้ ต้นเอ่ออะไรนะเรียกว่าต้นอะไรนะ ช่วยพยุงไว้นะ เอ่อต้นนนทรีนะฮะ พยุงพยุงไว้อย่างดีเลยนะ เออ แล้วยังไงทีนี้ ถ้าดึงมานี่โอ้โหอย่างดีเลยนะถ้าไม่มีนนทรีนี้ ก็เอายากเหมือนกันนะ เก๋แล้วมั้งเออโอ้ ดูหวีนะ ใหญ่เติบอยู่นะฮะ เราจะเอาไหวไหมเนี่ย เออเออโอ้ยเดี๋ยว เอาลงไม่ไหวเลยฮะ เออโอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ฮะ โชคดีที่แข็งแรงนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าไม่งั้นนี้โอ เอาไม่ได้กินนะฮะโอ้ เดี๋ยวเอาพิงต้นไม้อุ๊บ นี่นะ เครือนี้นะครับ ถ้าเอาไปขายก็ได้หลาย หลายบาทอยู่นะฮะเพราะมีประมาณ อุ้ยหลายหวีนะหนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ประมาณเก้าถึงสิบปีนะฮะโอ้อะไรจะใหญ่เบอร์นี้นะ เป็นกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะฮะเขาว่าพันเตี้ยอาจจะเรียก เพราะว่าน่าจะเป็นพวกน้ำว้าท่ายางอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าต้นเขาไม่เตี้ยเลยนะดูสิ เดี๋ยวนี้ก็จะตัดพิงไว้ก่อนนะเดี๋ยวให้เขา ยางเยิงเริ่มหมด เราก็คอยเอาไปตัดให้ปลากินต่อได้นะอุ้ย ดูความใหญ่ฮะ คืออะไรจะใหญ่อะไรเบอร์นี้นะฮะ เออ เดี๋ยวมาดูกล้วยเอ่อ กล้วยหอม ตัวนี้เป็นกล้วยหอมต้นเขาหักเนาะ ก็ไม่เป็นไรก็เผื่อเขาจะ โอ้ไม่น่าจะได้กินนะก็ไม่เป็นไรไว้ให้วัวไว้อะไรกินกันไป เราค้ำไม่ถูกจังหวะเขาเองนะ นี่นะฮะสวนป่าผสมผสานฮะปลูกอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ดูหน้าผมแป๊บโอ้ เมื่อกี้เกือบเอาไม่รอดนะโอเคสวัสดีครับ